Extra time this turn
A team is only as strong as their weakest minion. A solid minion for this team. A solid minion for this team. A semi-pro trying to get to the big leagues.
เพราะการกดไลค์ทำให้อัลกอริทึมดันให้คนเห็นช่องของผมมากขึ้นขอบคุณครับ ฮีโร่ที่เก่งที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยรู้จักมา ไม่ใช่นี่ Lich King หรือเกบอล เกบาลิทคิงเกบาลิทคิง เกบาลิทคิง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  ต้นไม้ไม่มีสัตว์อ้าวเหรอ นี่ไงบีด อ๋อต้นไม้มีสัตว์อ๋อโอเคต้นไม้ให้เล่นต้นไม้เพราะมีสัตว์ sorry นะ เราขอโทษนะ วันนี้เราเบอร์นะ โปรดให้อภัยถ้าเราพูดอะไรที่ไม่ถูกใจออกไป อะไรอะ Undead กับ Beast ตัวเลือกเราก็จะน้อยลงมานิดนึง แต่คือมันเป็น hero power ที่เราไม่ต้องเปลี่ยนอะ มีคนถามมาพอดีเลย เราลืมเปิดเบสเรา sorry นะ โปรดให้อภัย Undead เล่นยังไงให้โหดงับ อยากได้ attack ให้พวกนี้หน่อยหนึ่งแต่ว่าช่างมันเถอะเนาะ ช่างมันเถอะเนาะ เดี๋ยวค่อยหาแล้วกัน อย่างนี้แล้วกันครับ Undead เนี่ยมันไม่โหด แต่ว่ามันเน้นเกมเร็ว ดูวิธีเล่นมาแล้วทุกเผ่า แต่ตัวไม่ออกอะ ตัวไม่ออกก็เล่นไม่ได้ครับเราฝืนไม่ได้นะถ้ามันไม่ออกก็คือไม่ออกเราทำอะไรไม่ได้ เราทำได้ดีที่สุดก็คือเอาตัวรอดจากเกมนั้นแล้วก็ไปเกมต่อไปเหมือนที่ผมเล่นเกมเมื่อกี้ คือตัวที่ผมหาไม่ออกเลย ผมก็ทำได้แค่เนี่ยยอมแพ้โดยการที่เรา buff minion ที่เรามีให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เพื่อให้เราลบน้อยที่สุดเพื่อให้ไปเล่นเกมต่อไป แต่ถ้า minion มันมาอย่างเงี้ยเราก็ลุ้นที่หนึ่งเราก็สู้ขาดใจลุ้นที่หนึ่ง ถ้ามันไม่มาเราก็ทำได้แค่นั่นแหละ แค่ ดูว่า
Fights.
อ่ะกลับมาที่ว่า Undead เล่นยังไงให้โหดถูกไหม คือ Undead อ่ะมันไม่ได้โหด แต่ว่ามันทำ damage ได้แรงแล้วก็เร็ว ตัวที่ Undead ต้องการเนี่ยคือ KT ถูกไหม ถ้าเกิดว่า นายสามารถ triple tier 5ขึ้นไปเอา tier 6ได้อะแล้วนายได้ KT มา นายได้ โมโลมา สองตัวเนี้ยแค่นั้น แล้วที่เหลือก็เป็น Undead อะไรก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าคนในล็อบบี้อ่ะ
This is the fighter to watch out for, folks.
หา direction ไม่ เจออ่ะ เขาจะโดนเราตบตายก่อน เพราะว่าตอนที่ KT กับโมโลมาเนี่ย tempo มันจะสูงมากแล้วใครก็เอาไม่ลง แต่ถ้าเกิดว่ามันมีใครสักคนที่เจอ direction แล้วมันสเกลไปได้อะ เราก็จะไปแพ้ตอนท้าย แต่เราก็อาจจะได้ที่สองที่สามอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป คือ Undead มันไม่ใช่เผ่าที่โหดที่สุดอะถ้าแข่งกันสเกลแล้ว มันจะมีอยู่จุดหนึ่งท
This is a real
ี่คนอื่นไปได้แต่ Undead ไปไม่ได้ ประมาณนั้นแล้วกัน พอจะช่วยได้ไหม ตอบเราพอจะมีประโยชน์กันไหม เออ เท่ากับว่า turn หน้าเรา up tier ขายหนึ่งซื้อไอ้นี่ถูกไหม แล้วอีก turn หนึ่งเราก็ up tier triple เหมือนจะพอสู้ได้ปะวะ อือฮะ อือฮะ ถ้า trade ไม่เฮเฮอะ เฮเฮ เฮเฮเออเนี่ยถ้า trade ไม่เฮเฮเราก็น่าจะสู้ได้แหละ อ้าวนี่ไงเฮเฮเลย มันมีซ่อนอยู่ อยากเล่น KT กับตัวบวกสี่บวกสี่แต่ไม่เคยออกมาเลย อืมมันจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราบิวบอร์ดมาแข็งพอครับ
Just keep
ถ้าบอร์ดเราแข็งพออะ
more.
แล้วเรา triple ขึ้นไปเจอ KT เราเจอเฟเล็กอย่างเงี้ยเราก็ต้อง reborn เฟเล็กเพื่อที่จะปั๊มบวกสี่บวกสี่ใช่ไหม แต่เราก็ไม่สามารถปั๊มกับตัวอะไรก็ได้เราก็ต้องหา premium unit ถ้าจะเล่นเฟเล็กกับ KT อ่ะเราต้องมี premium unit ถามว่า premium unit คืออะไรคือ เมอร์กูอย่างงี้ก็ได้อะมี reborn มีดีวายชิลเอ้ยมี reborn มีพิษถูกไหม หรือว่าจะเป็น ตัวนี้ก็ได้นิวซาว เป็นนากาที่มี DY Shield ก็ได้ เป็นตีโจรสลัดตีกระจายก็ได้ เป็นเมกตีกระจายก็ได้ เป็นมังกรตีแบบอีมิวก็ได้ อะไรเงี้ย ถ้าเรามี premium unit แล้วเรา scale ตัว premium unit ของเราอะ มันจะทำให้เกมเราอะได้เปรียบเยอะ แต่ถ้าเราสเกลตัวกีกี้อะไรก็ไม่รู้ขึ้นไปอะ สุดท้ายแล้วเราแพ้ scam สุดท้ายแล้วเราแพ้ union premium unit ที่สเกลมาดีกว่าเรา
This team has been practicing
วันนี้เรามีปัญหาด้านการพูด
Got it. Second hand.
พอสมควร
Anything can happen this battle.
ถ้าแค่นี้น่าจะพอป่ะ เฮ้ย เราสู้ไม่ได้จริงเหรอวะ ทำไมเราอ่อนแอจังวะ เพื่อน เอาหน่อยเพื่อน โชว์ให้มันเห็นหน่อยว่าเราไม่ได้อ่อนแออย่างที่มันคิด แต่ trade ไม่สวยเลยอะถ้า trade ไม่สวยอย่างนี้ยากว่ะ คือเลือดมันจะแบบเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าจะทุกตัวเลยแม่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง ยากถ้าอย่างนี้ยาก อ้าวอย่างนี้เราเจอผี turn หน้าถูกไหม turn หน้า up tier หาหกใช่ปะใช่ครับ คุณหมออองอองแล้วฮะวัน
They just keep coming back for more.
นี้ อองอองคืออะไรว่าง่วงนอนเหรอออ งอองอองอองคืออะไร
What a display of skill!
ขยายความด่วน เออ ซีริวะ หรือว่าเราจะเอาลุ้น tier 6
That's exactly who I would have drafted.
เจ ด บอร์ดอย่างน่ารัก 8,000แล้วครับ โอ้โห โถพ่อคุณ เราเลือด24ก็ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่ อยู่ tier 5รวมๆก็คือโอเคแหละ ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่
Incredible athleticism on display tonight.
ข้อเสียเดียวของ เราก็คือ เรายังไม่ได้ direction ไอตัวนี้ขายตอนนี้ก็ไม่มีอะไรปะ turn 8มันไม่ได้ว้าวเท่าไหร่ปะ อันเดตอ่ะเอานี่ดีกว่า โอ้ tier 5 2ตัวอ่ะ ดีสุดแล้วมั้ง โอ้ ดีสุดในหลายๆความหมาย สุดในหลายๆความหมาย เอาจริง โอ้โห แม่งสุดในหลายๆความหมายจริงว่ะ เช่นละฮะใช่ครับ เราต้องการตะเกียว จุปะจุปะ อย่างน้อยมันไม่ได้นี่ เราโดนเท่าไหร่8เหลือเท่าไหร่16โอเค ก็8เป็นเลขที่สวยนะ8เป็นเลขที่สวย
I hate to follow up this match.
ยอกซาลอนโฮเปน แบทเทิลคายทิกเกอร์ เอ็กตาไทม์ดิสเตน เอ็กตาไทม์ดิสเตน
A team is only as strong as their weakest minion. A solid minion for this team. A solid minion for this team. A semi-pro trying to get to the big leagues.
Critters can sing too.
A great athlete on and off the field.
เช็คชื่อกับจาน 13K สวัสดีครับคุณมารุ คุณมารู นายชื่ออะไรในพิมพ์บอกเรานะเราจะได้เรียกนายถูกผมมาเช็คชื่อครับคุณครูกดไลค์ไป2ทีสุดยอดเลยนักเรียนเดี๋ยวครูจะเตะออกห้องบัดเดี๋ยวนี้ คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ปักเตะออกไปซะ เอ๊ะทำไมเราได้ไอ้นี่แค่2ตัวเองเราโดนคลิปเหรอเราโดนอะไร
Watch that again! Oh, we can't?
อ้าวทำไมเราได้แค่ ฮะ หรือว่าไอ้นั่นมันแค่มันคิดไม่เหมือนกันเหรอ ผมเข้าใจอะไรผิดป่าวะ
Looks like this warband is revisiting their strategy.
Spell อะ ต้องการแบน spell อะ ไอ้นี่ก็ได้นะไม่ได้แย่ ไอ้นี่ไม่ได้แย่ อย่างนี้ปล่อยใครปล่อย ถ้าเป็น undead เราต้องการ body ถูกไหม ต้องปล่อยอันนี้ไป Make buddy golden เรามี buddy ไหม No no buddy for you What the what the what the what the
Our lobby consists of heroes from throughout Azeroth.
ถ้ามีเลือดก็อยากจะซื้อไอ้นี่แล้วก็ซื้อไอ้นี่จะได้ Make a buddy golden ไม่น่าจะเหมือนสเปลแบนมั้งฮะน่าจะใช่ครับ มันทิกแค่ในรอบมันไม่ทิกตอนต่อสู้ใช่ไหม น่าจะเป็นเช่นนั้น เรามีโอกาสที่จะได้เจอผีเธอหน้า เรามีโอกาสเนี่ยคือ undead มันเป็นอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดว่าเราได้มาเร็วอ่ะ คนอื่นยังไงก็สู้ไม่ได้ แล้วถ้าเกิดเราสเกลอย่างเงี้ยต่อไปอ่ะเราก็จะแซงเขา แล้วเขาก็สู้เราไม่ได้ คำถามคือเราจะอยู่รอดจนถึงสเกลแซงเขาไหม แค่นั้นเอง
I hate to follow up this mess.
เป็นคำถามง่ายๆปิดบังเรื่องที่ซ่อนในใจ เออไอ้นี่เหรอ
A semi-pro trying to get to the big leagues.
To the big league ไม่กูก็ดีนะ พี่แบนก็ดีนะ
One of the recruits has been sacked from the team.
พี่แบนไม่เคยทำให้เราผิดหวังปะ
We are in the big leagues now, folks.
เพื่อนพี่แบนก็ไม่เคยทำให้เราผิดหวังไง1 2 3 4 5 6 1อุ้ย น่าจะเอาไอ้นั่นเนาะ ไอ้ตัว
The light has left.
สีเหลือง yellow บัดดี้
Anything can happen this battle.
น่าจะเอาสีเหลืองมา กดไม่ทัน คิดไม่ทัน มือมันไปก่อน มือไวใจเร็ว มือไวใช้ได้ นี่ไงไอเหลืองมาแล้ว
Let's watch that again. Oh.
มันบอกไม่เป็นไรนะ I got your back นะ ไอ้นี่ต้องไปแล้ว ไร้สาระแล้วล่ะมึงอะ
Packed house tonight. Be sure to put on a good show.
เจอใครเจออันเดดผิดไป เอาไอเหลือง นายเข้าใจเราใช่ไหมดำ
Now that minion packs a punch.
เราอะ แล้วแต่ปุ๊ เราอะแล้วแต่ปุ๊ ถ้าปุ๊ไม่ไปเราจะไปแทนปุ๊แล้วนะ หรือเราจะขายพิษ มันมีนากาสองตัวที่เหมือนจะไม่ค่อยเก่ง มีอันเด็ดเราขายพิษดีกว่า ไปเลยเราแล้วแต่ปุ๊ เต็มไม้เต็มมือมึง เกียมตัวได้ เออนะ เนี่ยมันแค่นี้เลย ถ้าเขาได้เร็วอ่ะ แต่ว่าไอ้สองตัวนี้มันซ่อนอะไรอยู่ในมือเราไม่รู้ไง เราไม่รู้ว่ามันซ่อนอะไรอยู่ เราไม่รู้ว่าสแตทมันเท่าไหร่ ถ้าแค่นั้นก็สู้เราไม่ได้ อ้าวแล้วเราทำไม summon ตัวเดียวเรามี golden สองตัวไม่เหรอ อ้าวมัน bug เหรอ เรา golden สองตัวไม่เหรอ อ๋ออันนี้ไม่ golden เหรอ
They're making it look easy.
โอโอ โอโอไม่ golden เออ เราจะสามารถ
A solid minion for this team.
พอที่จะ golden ในนี่ไหม ไม่พอถูกไหมทองเราไม่พอถูกไหม เราก็สุ่มเลยแล้วกันถ้างั้น ป้า เย็ดเป็ด ถ้ามึงอยากให้กูชนะขนาดนั้น จงรับพรจากข้าไป
A team is only as strong as their weakest minion.
สี่ใบถูกไหม เราจะขายพิษไหมถ้าเราขายพิษเราจะลงใคร ลงพี่เบิร์ด รู้สึกว่าพี่เบิร์ดน่าจะจำเป็นปะ
Prelude in B minor.
Important job gets special bomb. Let's take a look at the bench. We got a streak coming.
ใสใส ใสใส สวยใสไร้สติ ต่ำ อันเดสถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเมอร์กูเขาก็สู้เราไม่ได้ แต่ถ้าเขามีเมอร์กูแล้วเรา เตรียมตัวมาดีพอแล้วเขาก็สู้เราไม่ได้ คำว่าเตรียมตัวมาดีพอคือเราต้องเตรียมสแกมไว้ในมือรอที่จะซัดกับเมอร์กูเขา
Incredible athleticism on display tonight.
เราต้องถือส แกมไว้ในมือ เราต้องลงอะไรที่ไม่จำเป็น ทิ้งไป
One of the recruits has been sacked from the team.
ให้เธอทิ้งไว้
Now that minion packs a punch.
อยู่ในใจเธอแล้วกัน
One of the recruits has been sacked from the team.
ไอ้นี่ต้องไปถูกไหมถ้าเกิดว่าเราจะ all in เรา all in ไม่ได้มันยังไม่ตายนี่หว่า all in ไม่ได้เถิดนี้ เราต้องฟาร์มก่อนถูกไหม ถ้าเราต้องฟาร์มก่อนเราก็ น่าจะต้อง คือพวกพิษอะมันเก็บไม่ได้เพราะว่า ข้อเสียคือมัน เราอยากจะลงพิษไปตัวหนึ่งจัง เนาะ ลง summon หรือลงพิษผมว่าลงพิษน่าจะดีกว่า พิษไปตัวหนึ่งน่าจะดีกว่า เราจะได้มา4ไปถูกไหมเท่ากับว่าเราต้องมี hand space 4อันถูกไหมแค่นี้ก็คือพอแล้วถูกปะ ใดๆก็คือเรา top 3ถูกไหม แจกแต้ม แจกแต้ม
We got a streak coming.
คือเราจะคิดว่าเราไม่แพ้ turn นี้ เพราะมีเมอร์กูตัวเดียวเราไม่น่าจะแพ้ เมื่อกูตัวเดียวเราเอาอยู่ เอ้ยอย่าดิอย่าดิเพื่อน อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมตบแม่ง ทีเนี้ย turn เนี้ยเราก็จะ all in เราก็จะไม่ต้องสนใจไอ้นี่แหละเพราะเรารู้ว่าเราสู้เขาได้ เราก็จะเก็บ scam ไว้ในมือเราจะให้มัน summon scam
They're making it look easy.
หมายความว่าเราจะปล่อยพวกนี้ไป ไอ้นี่จะเก็บไว้ก่อนเผื่อเจอ spell ถูกไหม
That's exactly who I would have drafted.
อยากจะได้ taunt น่ะมี taunt ไหม
Not everyone can make the cut.
taunt น่าจะดีนะ ไหนๆก็เอาแล้วอะสักหน่อยแล้วกันนะ เราจะชะล่าเนี่ยเราชะล่าใจนะอย่างเงี้ยเรียกว่าเราชะล่าใจ Death Rattle Trigger Twice อะ น่าจะดีอะ DYQ ป่ะ DYQ มันก็แค่ ทีเดียวป่ะ ผิวเผินป่ะ เออ ไอ้นี่ดีกว่า เราจะ summon ได้หมดมือเลยอะ คำถามคือ เราจะหมดมือขนาดไหน เราอยากลงมือกูอีกตัวถูกไหม เราก็จะปล่อยไอ้นี่ไปถูกไหม
Not everyone can make the cut.
ก็จะถือพิษไว้ในมือ เราก็จะเริ่มจากไอ้ตัวนี้ ถ้าเปิดไอ้นี่มันก็จะ summon ตัวนี้ถูกไหม หลังจากนั้นไอ้พวกนี้ก็น่าจะปลอดภัยปะ เข้าใจไปเองว่าวะ
This warband is looking
ไอ้พวกนี้มันจะ summon 4ถ้ามีช่องอะ คำถามคือมีไหม โอ้เพจสวยจัดเลย เข้าเป๊ะ เป๊ะปังประดังเสียง อ้าวอย่างนี้ก็สวยๆเลยตบพิษไปสวยเลย สวยเลยตบพิษทีสวยเลยยังไงก็ได้ได้หมดไม่ซีเรียสไม่ติดเจ้าค่ะ เงี้ยสนุกเลย สนุกเลย มาเดี๋ยว summon มาดิกี่ตัวก็เอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวกี่ตัวก็มาเดี๋ยว กี่ตัวก็มาเดี๋ยว ผมนี่ตู้ยิบตา ผม ข้ามีนามว่ายิบมันข้าตู้ยิบตา <laughs>